โอ้
โอ้ มันหมาน
ครับเพิ่นเสียงข้าวเสียงเงียก่อนถึงสาอันเนี้ย
เอาไว้ตัวใหญ่ เมื่อรถ แต่ไม่มีตัวใหญ่เนาะ
สาธรรมชาติครับ
ธรรมชาติ
<laughs> ส่วนหัวหน้าคือ
ปลาเผา
โอ้ปลาเข็ง
ไปทิ้งหน่อยประมาณสามกระสอบยายคามีแล้วมาเทลงนี่
เข็งดึงดึงดึงอยู่บ่
ฮะ
จะดึงอยู่บ่เนี่ย
บัว
เอ้า
อุ้ยอุ้ยไผ่บึ้มบึ้มเลยปะ
มีปลาอยู่นี่ว่ะเออมีปลาอยู่
บ่ไงเลยน่ะฮึ
ตัวไผ่ละเศร้าอันติล่ะ
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เป็น
บ่เศร้าตีนนั่นหุ่มตีนน่ะ
บ่เอาสีเงียขึ้นก่อนบ่แม่นมีกี่ตมหลายดอก
โอ้ยมึงนี่แต่เป็น
บ่มันต่ำแห้งดี
มันใบใหม่นั่นล่ะ
ว่าว่ามัน
ไม่มันลงสม ว้ากระสั่งกับบักใหญ่เนาะสมฐานะกับปลาใหญ่
โอ้ยมันห่าวใบไม้มันก็ขึ้นฟอร์ดธรรมดามันบ่แม่นฟอร์ดปลาดอก
โอ้
มันต่ำแห้ง
พ่อเราหนามมันบก
อ้าวตามอยู่บ่
ดีนะของเราว่า
ออกแล้ว
ดอกแรกครับ
ยังอยู่ยังอยู่
บอกแล้วบอก
ดูสองตัว
ออกแล้วที่ผม
มีแต่งาใหม่
จะไปขิง
โอ้บักยิง พุ่นพุ่นทั้งพุ่น
โอ้ยหามเลยกบใหญ่
กบได้กบไหม
ปล่อยปล่อยปล่อยผม
ว่าปล่อยหยังปล่อยดอก
ตี
เออ
ตีเลย ปล่อยปล่อยผมใหญ่ปล่อยปล่อยเอาไม้ตีเลยจาน
ใส่ใส่กบ
มาจับ แต่เที่ยกบใหญ่
เอาไม่ตี
ใส่หรอ
อยู่ใส่ละกบ
นี่แหละกบ มันตีออก
ได้แล้วได้ถัดให้เขาเบิ่มไปต้ม
โอ้ยปล่อยซะ
กบใหญ่โอ
เอ้ยต้มอยู่
เปียง
้
นี่ละ
กบเลี้ยงเฮาดอก
ต้มมาแรงอ่ะเนาะต้มมาแรงแล้ว
ตัวแบบนี้
กบเลี้ยง
เออ
ต้มอยู่นี่ละ
เฮา
อืม
กบเลี้ยง
เนี่ย
เนี่ย
บ่บัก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 นึงมันใหญ่เด้ใหญ่เติบเด้
ซ้ำหนึ่งซ้ำหนึ่ง
ได้ปะเดี๋ยว
เออได้พอได้เผาได้ต้มอยู่ดอกบ่อายเขาดอก
สายจิรุ่นครับ
บวกบวกบวกไอ้บวกปลาลำไย
ปลาอยู่นี่ประมาณสองร้อยกิโล
แม่นแม่นแม่น
ใหญ่กว่าหำเฮาหมดเด้อล่ะวะ
น้ำนะครับน้ำครับน้ำ แม่นปลานั่นละร่วมปลาร่วมเนาะ
โอ้โอ้ เจ๊
แต่จะไปเข็งหน่อยนี่ก็ได้ปลาพันร้อยโล
โอ้เลื่อยได้ยังนี่ตัวถ้อยนี่โอ้ย ตัวเต็มหมู
บ่ได้ตัวเด้มันตับตีนนะมันเอาไปทัด
นี่ว่าบักเก่งเอาตีนดึงเหียเต็ดนะ บ่บ่ผม
ตัวเดียวกันว่าเหลี่ยม
บ่บ่
ตัวนั้นมันเป็นตัวใหญ่เนาะ
โคตรยากทีเดียวนี่เอาไปใส่ไหมเจ๋ง
คนละโต
วิ่งขึ้นมาโลด
พี่ขึ้นพุ่นครับพุ่น
บน
อืม
เอากระชังไปใส่ปลาเลยเนาะ
เอาหิง
พุ่นละ
ไอ้บน
หิงหิงโอ้อันเจ๋งเอากระซังไปหิงเร็วไปใส่ปากทั้งคน
โอ้ย
โอ้ยเจ๋งจับปลาบ่เนาะเนี่ยนี่
ระวังกบออก
ไม่ได้กินดอก
ใส่ใส่เสื้อดิครับจังหวาน เสื้อภาษาวงามก็บ่ได้จับเขาเนาะเจ๋งเอ้ย
มันตัวเดียวกันหมดเนาะ
มันใหญ่แฮงสิสมกันเลือกอยู่ที่หม่องกลางบัด
มันเลิก
มันลงกี่ตัวมันยังมา
แฮก็กว้างบัด
หยา
ฮึบ
ฮึบฮึบฮึบ
แม่นบ่
ฮึบฮึบฮึบ
โอ้ย
บอกมันไอ้
มันต้องไปหนากันไหม
แหผสมไอ้พืช
เออมันแหเอ็นก็จังซี่แหล้ว
แหผสม
มันบ่มีแหได้ดอก แหได้ก็พอเหยียบลง
เฮ็ดได้ผู้ใดผู้หนึ่งอยู่กับไอ้แหม่มนะ
เดี๋ยวว่าเอามาต้องเอามาดอกให้ได้สิขาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นี่
เบิ่มบ่เนาะ
ปล่อยอยู่เลย
บวกซ้ำนี่บ่ต้องใส่ได้ดอกเห็นนี่ก็มัน
มันพื้อตัวเหรอ
เมียเดี๋ยวพูด
โอ้โกเหลี่ยมที่สองตัวไอ้ถ้วยนี่ได้อยู่
ตุ้นตุ้นตุ้นคือ
มันเองมัน
ไปเข็งกันไว้หั่น
ตัวหน่อยประท่านเอาเด้
หาปลาคอ
เอาเข่งไว้หั่นละ
เลือกตัวใหญ่เอา
อืม
ไปเข่งไว้มันไข่พี่นา
ยังวะ
ไหวดอกไปทิ้งหนู
โอ้แม่
เออมันตัวใหญ่อยู่เอาเอาตัวใหญ่อยู่
เอาเบิดละ
ปิ้งปิ้งเอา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 
เอาไปปิ้ง
เบิด
ข้าเกลือปิ้ง
หัวโยนคือสิบ่ปานใดดอกเบิ่งส่ง ปลาบ่มี
ปลาต้มก็สิบ่เห็นเนาะเออ
อาบน้ำสามเทื่อแล้วมื้อนี้
บ่มีปลาต้มก็ต้มแมงกบหน่อยเดี๋ยวเนาะ
ไปไปเมื่อเมื่อเมื่อบ่ได้กินดอกเอาเอาแค่ขึ้น
โอ้ออกออกออก
บ่ออกดอก
เอาเครื่องมาสูบไป
ออกแท้เพราะมันอยู่ตีนแห
บ่
งัวไผนี่ อืม นี่ อืม อืมแบบว้าวว้าวว้าว ดอกสุดท้ายครับ
หาแท้ครับ
ดอกสุดท้ายครับ
ขาวเป็นขาว
เอ้ยอันเนี้ย ดอกสุดท้าย
เป็นพยะ
ปวดปวดมาเร็วเร็วเร็ว
มีแต่ปลาเป
โกเหลี่ยมโกเหลี่ยม บดบดอยู่นู่น ยังไม่ยืนเบิ่งซื่อๆปวดได้ป่าน่ะ เอ้ยปลาก้อย ปลาปลาปลานิ่นวะนี่ปลาปากวะ
โอ้ยปลาเต็มกระสังมาแบกจน
ไอ้หนูครับ
ปลาเต็มกระสังแบกจนเสียเลย
ได้ปลาคอป่ะหนู
มามึงครับปลาเต็มกระสังครับ เมืองคน
กบปฏิไรวะเนี่ย
คุณครับ
กูมีดอกเด้อกูมี
ปลาเต็มกระสังครับ
พอพัน
เอ้ย
โอ้ เอยเปรียบก็มีครับเด้อ
กบก็มี
พอพันพอพัน
มีดอก พอพันลงหมอนติ
ตัวเดียวมันเข้ากันเนาะ
ผลงาน นี่ตะปลาก้อย ปลาต้ม อยู่ซ้ายเบิ่มเดือหลายเขาว่าตุ้มตุ้ยใหญ่ปลาคอ
พ่อจ๋าเปิดเน็ตอยู่
มันเอาบ่ได้
หาอยู่เหรอ